ไม่ค่อยบวมหรอก
ไม่เป็นไร
กลับบ้านซ้อมยิงลูกโทษด้วยนะ
โอ้
โดนดิ
โหมันมาแรงไปปะวะ
สามหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ยมาอย่างสวยเลย
เล็บเลยเหรอ ใจเย็นพี่ใจเย็น Never mind
มาอย่างสวยเลย
ใหม่พี่เอาใหม่ได้อยู่ได้บุกอยู่ช่างมันได้บุกอยู่
หมูหมู หมูไอหมูเลือดอะ
ยืนนิ่งก่อนดิยืนนิ่งก่อน
ได้บุกได้บุกเอาใหม่
เลือดอยู่เลือดอยู่ตะกุยทาง
ไปที่ลูกเก่ง
โอ้ยไม่ดูดเลยเว้ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แพ้สวยเชียว
แข่ง แข่งมาครึ่งฤดูกาลแล้ว scoreboard อันใหม่ยังไม่ได้
จะเอาก็บอกก็ได้
อะไรมันบอกว่า
แค่มันขาดเลย
แรกๆอะ เขาเขาบอกว่าแรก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 ๆแมตช์แรกๆจะไม่มี scoreboard แต่แรกๆมันก็ผ่าน
ครึ่งฤดูกาล
แค่ตั้ง เขาไม่ถึงอ่ะ พาไปก่อนพี่พาไปก่อน พาไปพาไป
เล่นแล้วครับ
ข้าม โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ใหม่ครับใหม่
ไม่เป็นไร
เออไปมุดแล้วบาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนาะมีโอกาสเยอะกว่า มุดไปไม่ได้อะไรเสีย
โอ้ยโดดโอ้ยโดดเป็นเก้งบินเลยอ่ะ
พี่จ้า
เบอร์ศูนย์ยิงเขาไม่หมดแรงหรอหรือมันฟาวเยอะวะ
โอ้ย
โอ้ ย
เบอร์ศูนย์นี่หนวด
โอ้ยโอ้ยปิวอะ
อ๋อที่ผมกันอยู่ทีมแรกนะ
ทำไมซื้อหัวไม่ถูก
ไม่รู้เหมือนกัน
ถึงกับปิวอะ
ไม่ทันขาดคำอ่ะคน
เขาผัดกันเล่น
ไม่ทันขาด
เอามาไล่ช่วงท้าย
ท้ายสุดแล้วเนี่ย จะไม่มีไหนท้ายแบบนี้แล้วเนี่ยเหลือห้านาที
ไปครับ
หมูเอาสักลูกนะหมูนะ
แค่มีระบบ
กลาง
ตั้งพี่ตั้งก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน ยิงยิง โอ้ยเลิศ
เอียง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหทะลุไปนู่นเลย
แม่นครับแม่น อีหมูมึงยังไม่เกิดเลยนะ อีดอกมาบอลตรงนี้ดิ
เสียงด้วยตะโกนเรียกด้วย
เบ้เบ้เบ้
เออตะโกนเรียกเลย ตะโกนเรียกเลยหมู
มึงหลุดเดียว ใจเย็นใจเย็น
น้อยใจน้อยใจ
พี่แคทพี่แคท ฟาวเทคนิค ไม่เอาหมูไม่เอา นั่นตรงนั้นอ่ะ ผักผัก action ผัก
อารมณ์อารมณ์มาแล้วหมูอารมณ์มาเต็ม
รุ่นนี้ก็ไม่เถียงนะ ก็ไม่เถียง ที่จริงมันไม่ใช่บอลจริง เล่นกับผมผมให้เต็ม ผมให้เลยไม่ได้ หมูมาขอบอลระยะกลาง
ไป
เออ
ไปหมู
กดไหลย้อน
ปุ๊กปุ๊กแทนยักษ์หน่อยแล้วให้เข็มลงไปยืนล่าง
พี่โกโก้โก้
สองแต้ม จะถึงแปดสิบป่ะพี่ออฟ สองแต้ม ตั้งสี่ เฮ้ยของเรามัน rotation ได้หมดนักบาสแกงอ่ะไอออฟยังเล่นปีกได้เลย
เหมือนเพลง Big Ass เลยอ่ะเหมือนเพลง Big Ass เลยอ่ะ ไม่เป็นไรตัวใหญ่หลงดัง
มันโอ้โหปล่อยหลุดมาขนาดนั้นกูต้องโบ้ดิ
บางบางทีมันหลุดไปแล้วพี่ไม่ต้องตามไปขนาดนั้นก็ได้มันเจ็บ เลิศ โอ้ ย อารมณ์ล้วนๆมาเต็ม
เจ๋งเว้ย
มาเต็มอารมณ์ล้วนๆ คุณหงุดหงิดทำไมอ่ะ หมุนไม่เลิศเลยอ่ะ โดนเต็ม เยอะพี่เยอะเยอะ ไอ
โอ้ย
ดีแล้วดีแล้ว
ว่า walking walking
เฮ้ยหมู เพื่อนว่างอ่ะ เฮ้ย
อารมณ์พี่อารมณ์อารมณ์
ไปเล่นแบบนี้วะ
ตั้งพี่ตั้งนั่นแหละ
แม่งไม่สนใจใครแล้วแคทใส่เลยว่างใส่เลย อารมณ์ล้วนล้วน
อารมณ์ feel feel โอ้ยตายแล้ว
โอ้ย
ใส่ กดไป
แม่เจ้า โอ้โหนั่นเสียงอะไรอ่ะ
เกิดมาเพื่อยิง
โอ้
โอ้ยเอาเอา
เฮ้ยเอาหน้ารับเว้ยดีเว้ย
<laughs> มึนมึนมึนไปชั่วขณะปุ๊บหลุดเล็บ
พี่ก๊อฟ
เล็บ
ใส่ไม่เป็นไรใส่ไป
เอ้ย
ไม่เป็นไร
หมูหมูตีเบาหมูตีเบา
โอ้โหนั่นเสียง
ไม่ไม่ใช่ตีไม่ได้พี่วิ่งไม่ทัน
เสียงรถปะโถ
จับเลยจับเลย
แคตเตี้ยวแต้มหน่อย
อุ๊บอุ๊บ
แคตเตี้ยวแต้มหน่อย โอ้โห
โอ้โห
ไม่งั้นลงกลางหัวแน่
ลูกนี้เราไม่ได้จะ
จะหลบให้
ไม่ใช่ action คนจัดการเลยอะนาง
Dance
ทีหลังวิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีออกไปเลย นอกหนามอ่ะ
เลิศค่ะ
อย่าไปอยู่ใกล้
วิ่งเข้าไปเลย
เหียเต็มจอเลยเหีย
ดูคำพูดคำจาเขา
ได้สองนาทีครึ่ง
เล่นไปเถอะ โอ้ยสวยโอ้ยโอ้ no shit
ล่างล่าง
โอ้ shit โอ้ shit
ใส่แคปใส่เลย
แคท
เอ้ย โอ้โห
ว้าว
โอ้ shit หมุนไปขาหลุดเลย เขาจะยิง
สองนาที
เทนี้เขาจะยิง
ยี่สิบวิ
ทำไปเลย พี่ ระวังเจ็บครับ
ไปกินยาแก้เจ็บคอด้วย
ระวังเจ็บครับ
ทำไมอ่ะ
ร้องดัง
หน่อยแปดแต้มเนี่ย
สามนี่สาม
ผมจ่ายให้ผมจ่ายให้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหลือแปดแต้มแม่งเหลือสี่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ตำแหน่งพี่พี่เป็น forward
ไปแล้ววู้
ตั้มแม่งล่อสามแน่เลยดูแล้วเนี่ย
เอาใครแน่พี่
สองนาที สิบสองวิ
เยี่ยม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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ้าเจ้า
ครับสวยโอเคครับ หมูเอาหมู ว่างสองเลย
หมูสี่แต้มนะเว้ย
ลงด้วย
เอาแคปนี้
ดูสองฝั่งนะดูสองฝั่ง
ไปแล้วเว้ย
โอ้ยพี่กุ้งนิดเดียวไม่เป็นไร เฮ้ย
ทำเลยพี่แปดแต้ม
ตามรักษาลูกทรงเกมไว้ก่อนเฮ้ย
เซตเยอะก่อนเซตเยอะก่อน
อย่ารวนตั้มอย่ารวนเซตเลย เซตไป
จะใส่สามแล้ว
อะไรแดน ลงมาลงมาลงมาเฮ้ย
โอ้โอ้
ตั้มสไลด์สไลด์ เปลี่ยนไปตั้ม
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรอ่ะ ใจเย็นใจเย็น ห้าสิบสี่วิ รีบมากอ่ะเราดู ให้กรรมการเก็บลูกเลยครับ
เอ้าโดนมอไซค์
ไม่เขาของแล้วเขาของแล้วเพราะว่าเขาเก็บบอลแล้วไอ้ตั้มไปตันเดียว ถือว่าครอบครองแล้ว ถ้าไอ้ตั้มมันมันแท็กเข้าไปอ่ะไม่ได้ ต้องเป็นสีนั้น ไม่ได้เป็น
เก็บน้อยเก็บน้อย
ประคองไว้ยะ
บอกบอกบอกทีมเขาเหรอพี่อ๊อฟ
อ๋อ
เอามา เอามาเร็ว
ช้าบ้างเต๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาใหม่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ล่างตัวล่าง
ปลิวแดน สิบสี่วิสิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบ
อ่ะ
เก้า แปด
โอ้ยเหี้ยฟาวสามได้สี่แต้ม
เอา
ยี่สิบแต้มเลยตัว เก้าเลย
แปด
ตั้มคนเดียวเดี๋ยวมันลง เดี๋ยวบอกมันรู้ไหม ตั้มแม่งเหี้ยเล่น
อ่อนไอ้เหี้ยบอกจ่ายจ่ายเสีย
ดีว่ามันอยู่ในสนามมันเลยไม่ได้ยิน
เออ
หน้า
ตามเอา
ตาม
เหมือนเห็นไอ้เหี้ย
คะแนนสำคัญ
การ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 
สองวิ <laughs> ไม่ต้องแล้ว สองวิ
ลงกันกัน
<laughs>